จ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี
สวัสดีครับแม่น้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า
ครับ
ค่ะ
อ่ามาถามมาแม่น้อยฝันยำบอจากมือนั่น
ก็บ่ฝันดิล่ะ
ครับ
อันนี้กรณีของยายน้อยนี่คันฝันแล้วคันแม่นเลขพ่อแก่อันกับนกนั่นก็บ่เคยฝันกัน
ครับ
บอกแล้วก็บอกเลยจังซี่แหม เอฟซี
อ่า
ก็บ่มาฝันนั่นน่ะดอกแต่ว่าก็บ่ฝันมาย้ำมาหยังดอกมีแต่ยายน้อยน่ะฝันว่าอั่นหลังจากซื้อหวยแล้วเนาะยายน้อยมาฝันว่ามีคนเอารถมาให้ยายน้อยสามคัน
ครับ
มาจอดจอด
ค่ะ
อืม
หน้าบ้านจอดเรียงกันเลย
รถหยังล่ะแม่น้อย
รถอันรถเก๋ง
อ๋อ
รถเก๋งมันสิเป็นของอันของอันอันวอลโว่แหม
รถเก๋งวอลโว
อือวอลโว่สามคันยายน้อยว่าป๊าดสิเอามาให้เจ้าขี่จั่งใดว่าซั่นละ
ครับ
ราคาแพงก็บ่มีหม้องจอดแล้วเด้อว่ายายน้อยว่าแต่ว่ารถน่ะสิเป็นสีดำเบิดซุคันเดะ
อืม
สีดำสุพรรณ
เออสีดำทุกคันเรียงกันเลยเขาว่าบ่ต้องเรี้ยกจั่งใดก็มาให้เจ้าแล้วเจ้าเอาเลยว่าซั่นเจ้าเลยแล้วแต่เจ้าสิมีปัญญาเขาว่า
โอ ครับ ยี่ห้อวอลโวความเด็ด
อืมยี่ห้อวอลโว่สีดำพร้อม
โอ้ ครับ
ยายน้อยว่าฮ้วยแต่อยู่เรือนก็บ่ขี่จักเที่ยบ่มีหม้องจอดออกไปโลดเขาละว่าคนสั่งให้เอามาส่งเด้อเขาว่า
<laughs> ครับ
มีคนสั่งให้แล้วเขาเอามาส่งสามคันพร้อมกันยายน้อยสะดุ้งขึ้นป๊าดสิมาจอดไสน้อ
สามคัน
ยายน้อยว่า
<laughs> และ
แต่เลขก็ตัวเก่าล่ะ เอฟซี
ได้เสี่ยงบ่ได้ได้เอาตัวเลขไปเสี่ยงฝันบ่
เสี่ยงก็ซื้อลอตเตอรี่ได้ลอตเตอรี่อั่น้
โอ
ซื้อลอตเตอรี่มื้ออื่นนี่เขาสิเอามาส่งอีกซื้อเลขลอตเตอรี่อั่นเจ็ดศูนย์สอง
ครับ
สิบใบ
อ่า
อืม
สองศูนย์เจ็ดสิบใบงวดนี้เล่นลอตเตอรี่ยี่สิบใบ
ครับเอื
อ ม
อครับแล้วนกมาอีกบ่ยายหน่อย
บ่ นกบ่มาอีก
บ่มา
บ่มาเลยมิดเลยแต่ว่าฝันน่ะ
โอ้
อืม
ยายน้อยก็ว่ามันมันเข้าอยู่ดอกเลขเข้าอยู่เพราะว่า
ครับ
ยันแต่อาทิตย์อาทิตย์นี้เบิดอาทิตย์ยายน้อยนั่งนั่งเบิ่งโทรศัพท์นั่นเลขมาเข้ากับเราหลายอาจารย์เดะ
อ่ามาตรงกันศูนย์สองนี่เนาะ
อือมาตรงกันเออศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดก็ตรงกันเดะ
ครับอืม
มื้อนั้นนั่นมาแต่บ้านหนองบังไปพ้อเขาเจ้าไปเอาเลขโนนผาแดง
ครับ
เว้าได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
อ่าครับผม
อ้อเว้าได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
ค่ะ
เขาจะเราขี่รถมาสิแม่นเจ้าของนาว่ายาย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 
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
มันยายน้อยบ่นี่ว่าซั่นมาแม่ไปเอายายน้อยก็บ่จอดแล้วยายน้อยย้านบ่รู้จักเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดมื้อนั้นบัดมื้อนั้นมื้อวานนี่มาเบิ่งในโทรศัพท์เอ้าพ่อใหญ่นี่ที่เลาเอิ้นกูอยู่แยกหม้องลงสปาตัวนี้ว่าซั่น
อืม
ครับ
หม้องหม้องสะพานเห็นบ่แม่ม
อืม เห็น เห็น เห็นค่ะ
สะพานน่ะสิมีสะทางแดงๆโค้งไปนำห้วยนำห้วยนำห้วยนั่นล่ะเขาเจ้าไปเอาเลขมื้อนั้นมาพ้อกับยายน้อยมื้อที่ยายน้อยเอิ้นใส่โตนั่นที่โตไปกินน้ำอยู่อั่น
อืม อ๋อ ปุ๊บ โอ้ ๆ ๆ จ้ะ ๆๆแม่น
อเมซอนนั่น
ครับ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะยายน้อยขี่รถไปก่อนสิพ้อโตพ้อพ่อใหญ่อันนั้นมื้อนั้นล่ะเขาเจ้าเขาไปเอาเลข
<chuckles> โอ้ โอ้เขาเจ้าไปเอาแล้ว
ครับ
อืมเขาเจ้าไปเอาเขาเจ้าได้ศูนย์สองเด้
ศูนย์สองโอ้ก็
อืม
อืมเขาเจ้าลงข่าว
ตรงกับ ครับ
ลงในโทรศัพท์
อืม
อืม
เลขอันเลขอันสามตัวมันตัวใดวะจำก็บ่ได้แต่ว่าจำว่าแต่ได้เลขเอ้ามันมาได้เลขคือเลขกูแท้ว่าซั่นยายน้อยว่า
อืม <chuckles>
<laughs> แต่ว่าเลขนกนี่ก็
เว้ยเลขนกนี่ฮ้องบ่มีหม้องปิดหม้องบังว่ะบ่คืองวดก่อนงวดก่อนยังคลุมเครือยายน้อยยังเว้าอยู่แม่นบ่บ่าวเฒ่ายายน้อยยังว่าเด้
อ่า ครับ ครับ
งวดก่อนยังเพิ่นยังมาฮ้องคลุมเครืองวดงวดนี้ห้วยมาฮอดเทิงหนาวแล้วมาฮ้องสิบสอง สิบสอง
สิบสอง
สิบสองอยู่
ครับ จะเป็นสิบสอง
ฮ้องตะเบงเสียงพร้อม
สิบสองหรือสองศูนย์ก็ได้ก็ตรงตรงก็เลยความฝันยายหน่อยเนาะ
อืมแม่น หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันคือกันตัวเป็นตัวตายคือกัน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น ๆ ๆ ค่ะ
อืมซื้อโลด เอฟ ซี ซื้อได้หน้าได้หลังก็ซื้อโลดแต่ว่าบ่แพ้ดวงเป็นจั่งใดยายน้อยก็บ่แพ้ดวงก็แต่ว่ายายน้องฝันดีคัก
<laughs> อ่า ฝันดีฝันว่าเขาเอารถมาส่งสามคันโอ
อืมสามคันพุ่นนี่เป็น้วอลโว่พุ่นเด้อบ่มีแต่ยี่ห้อดังคักซ้ำ
ครับ ครับ รถเก๋งแมันบ่ยายหน่อย
เออรถเก๋ง
ครับ
เอามาส่งยายน้อยก็บอกว่าบ่เอาบ่มีหม้องจอดบ่เอาบ่เอาปานใดเขาก็ผู้ที่เขามาส่งน่ะเขาก็ไปเลยเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
เอาบ่เอาก็ตามมีคนสั่งมาให้แล้วก็ต้องเอาเขาบอกยายน้อยว่าจั่งซี้แหม
อ่า
เอฟ ซี
ครับ
ยังสิบ่แม่นอยู่บ่แต่ว่ายายน้อยนี่จำได้บ่บ่าวเฒ่าที่ยายน้อยว่าเขาเอาเห็ดกับข้าวปุ้นมาไว้ให้ยายน้อยห้อยไว้ให้
<laughs> ครับ เขาให้ลดยายหน่อยมันจะบ่ลดจากเจ็ดศูนย์เป็นหกศูนย์บ่
คันคัน เออรถตัวใดเราก็ซื้อโลดแต่ว่าความคิดของยายน้อยยายน้อยบ่อันนั้นดอก
หรือจังใด <laughs> ครับ
คือว่า
อืม
ฝันแล้วก็คือซื้อแล้วก็สิแล้วโลดถูกบ่ถูกก็ช่างความคิดของยายน้อยคันว่าลดแล้วว่าหยังนี่
ครับ
ยายน้อยบ่ซื้อลดลงดอกซื้อหลายมันหลาย
จ้ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยังยืนยันที่ตัวเก่าเนาะค่ะ
อืมยืนยันที่ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงเ
อืม
อ่า
จ็ดศูนย์สองนั่นล่ะ
เจ็ดศูนย์สอง
กับสิบสองนั่นล่ะซื้อโลดเออซื้อโลด
กับสิบสองเนาะ อ่าสองตัวกับศูนย์สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
อือ เออเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนี่ล่ะเท่านั้น
บ่หลายตัวงวดนี้เนาะยายหน่อยเนาะครับ
บ่หลาย บ่หลาย
ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะครับ
จ้าบ่เปลี่ยนแปลงดอก
ยังมามาถามนะครับผมอ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าไปตามยายหน่อยเนี่ยเพิ่นเสียงเลขแล้วเพิ่นฝันอีกบ่
<laughs> ฝันบอก
ก็ฝันดี
F เออฝันดี เอฟ ซี ฝันดีฝันว่าเขาเอารถวอลโว่อะวอลโว่เป็นเก๋งน่ะมาให้สามคันมาจอดไว้เรือนเลยเรียงกันเลยเรียงกันเลยแต่ว่ายายน้อยน่ะบอกเขาว่าคนที่มาส่งรถน่ะ
อ่า ครับ ครับ
ไผมาซื้อรถหลายคันสิมาจอดไสในความฝันของยายน้อย
ครับ
เออบัดนี้เจ้าเอาบ่เอาก็ช่างแล้วเขาเจ้าสั่งมาให้แล้วเขาว่าจั่งซี้ผู้ที่เขามาส่งรถน่ะนะ
อ่า
อืม
ผู้เขามาส่งรถน่ะเอารถจอดไว้เขาไปเลย
<laughs> ครับ
เอาบ่เอาก็ช่างรถก็จอดอยู่หั่นล่ะจนในความฝันจนรู้สึกว่ายามมื้อเช้าของที่ฝันนั่นน่ะป๊าดยังบ่เอา
ครับ อืม
ก็เลยได้เอา
อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่เขาสิมาส่งฮอดเรือนเด้คือฝ่ายความฝันบ่
อ่า
บอกเขาว่าแม่อีกสามมื้อเด้อเขาว่าจั่งซี้เดี๋ยวผมสิเอาลอตเตอรี่มาให้แต่ว่าลอตเตอรี่อันนั้นมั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 นบ่ได้เก็ดอันมัน
จ้ะ
เจ็ดศูนย์สอง
บ่ได้เจ็ดศูนย์สองนี่แม่เจ็ดศูนย์สามเอาบ่ว่าซั่น
อ่า
โอ้ยก็บ่อยากได้ปานใดก็ก็นี่ล่ะนี่ล่ะความความนี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะยายน้อยว่ากับลอตเตอรี่นะที่เพิ่นมาขายอะก็ก็สิเอานะบ่ได้บ่เต็มใจเอาก็ต้องเอาจั่งซี้แหม
ครับ
อืม
นั่นล่ะ
อื
เจ็ดศูนย์สามนี่บ่
เออเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ดนี่สั่งเพิ่นไว้
ครับ
สุดสุดสิบอันมันเขียนว่าสิบสองล้านน่ะแหมแม่น
โอ้ โอ้ ๆจ้ะๆอืม
นั่นล่ะ นั่นล่ะก็เลยเอาก็เลยได้
ติดมานำ
อืม
เออเพิ่นเอ่อเพิ่นว่าแม่เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเข้ามาส่งเด้อซั่นเขาก็ถ่ายรูปให้เบิ่งหั้นนะ
ค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยว่าเข้ามามื้ออื่นเด้อมามาจ่ายเงินพร้อมนัดเขาใส่เงินนะมันสิเป็นคืองวดว่างหนึ่งหั้นนะ
ครับ อ่า
เงินเจ้าของบ่อั่นมีไปสั่งเขาจั่งซี้นะเขาย้านบ่ได้ขายเขาก็เลยขายผู้อื่นจั่งซี้แหม เอฟ ซี ว่าซั่นยายน้อยได้ห้าใบแล้วห้าใบก็หลายเติบเด้อเนาะบ่าวเฒ่า
ครับ <laughs> แม่นครับเออ
นั่นล่ะซื้อโลด เอฟ ซี
ฝันดีนะครับยายหน่อยฝันดีครับท่านผู้ชมครับ
ฝันดีฝันดี ฝันดีอยู่
เพิ่นฝันว่าได้รถสามคันพุ่นเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง อ่ากับฝันแค่นี้
ฝันแค่นี้
อ่า
บ่ฝันบ่ฝันแต่ว่าก็มีแต่พ่อเพิ่นมาย้ำหั้นล่ะให้มึงจื่อให้มึงจื่อก็สิจื่อตัวนี้ตั่ว
ครับ อืม
อืม
หลังจากอั่นพวก YouTube อยู่หยังมาเอาแล้วเพิ่นก็มาบอกเพิ่นก็บอกอยู่เดะให้จื่อไว้
อืม
ครับ
ให้จื่อให้มึงจื่อแต่ว่าบ่ทันได้นอนดอกกำลังอั่นเปิดอั่นโทรศัพท์สวดมนต์อิติปิโสเพิ่นหัวแต่ได้อั่นสี่สิบกว่านี่ล่ะสี่กว่าสี่สิบกว่าบทนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นคือจั่งเจ้าของสิหลับนี่ล่ะบ่าวเฒ่าคือจั่งเจ้าของสิหลับนี่ล่ะคล้ายๆว่าสิง่วงจั่ง
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ซี้นะ บัดคือจั่งมีคนมาเว้าใส่หูให้จื่อไว้เด้อให้จื่อไว้เด้อ
อืม
ตัวใดให้จื่อไว้เด้อคือจั่งเพิ่นมาเว้าใส่หูบ่บ่ต้องบอกว่าจื่อดอกพ่อเอ้ยคิดในใจอยู่ลูกนำมาเบิดเงินหลายบาท <laughs> ว่าแต่ว่ายายน้อยก็ว่าเด้อบ่าวเฒ่าเลขอั่นเห็นบ่ที่ยายน้อยซื้อเลขที่มันไปออกก็ฝันยังว่าเขาเอานึ่งเห็ดกับข้าวปุ้นมาห้อยให้หน้าบ้านก็
<laughs>
อืม
ยังว่าเห็นบ่แม่นกับคนผูกแขนให้ได้แล้วดิแม่นบ่ยังว่า
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
อืม
คันยายน้อยฝันคันว่าคันว่าได้สิ่งได้ของนี่กับไปลักเอานี่แม่นนี่บ่าวเฒ่าได้เดะ
อืม
อา
โอ้
กับคนเอาของมาให้กับไปลักเอาของคนนี่
ฝันว่าเขาเอารถมาให้
อืมเอารถมาให้นี่
อ่า ครับยายหน่อยเสียงความฝันเนาะครับเนาะฝันว่าเขาเจ้าเอารถมาให้
ได้เดะ
ครับ นี่ครับ อ่า แนวทางของยายหน่อยที่ให้ไว้แล้วนะครับเนาะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เลขความฝันยายหน่อยเจ็ดศูนย์สองยายหน่อยเสียงฝันและฝันดีว่ามีคนเอารถมาให้สามคันด้วยครับท่านผู้ชม ครับศูนย์สอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนี่ครับยายหน่อยเน้นที่ศูนย์สอง
อืม
เจ็ดศูนย์ยายหน่อยก็มั้งเลขนกครับสิบสองครับสิบสอง สิบสองนี่ครับจะเป็นศูนย์สอง สองศูนย์ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับยายหน่อยยังย่ำตัวเก่าด้วยครับท่านผู้ชมครับฝันดีครับ
ฝันดีแล้ว
ถาโค้งสุดท้ายนะยายหน่อยเนาะ
จ้าๆ
ครับผมเอาครับนี่ครับท่านใดสนใจเนาะครับบูชาท้าวเวสสุวรรณสวยป่ะครับยายหน่อย
สวยสวย
เนาะยายหน่อยนะครับนี่ครับนี่ครับผม
สวย เอาแนวดีๆเข้าไปไว้ในบ้านเด้อนี่ชนะทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
ครับ
เอฟซีเอ้ยนี่
แมนครับ นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ
ยายน้อยก็มีท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
มีมันเป็นเหรียญหล่อหล่อนะ
จ้ะ
เพราะว่า ชีวิตของลูกสาว ผะ ผ่านตายมาก็ญ้อนเพิ่นนี่ล่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับ
อืม
นี่ท้าวเวสสุวรรณนี่
ยายหน่อย นี่ครับผมสนใจทักไลน์ไหมครับ
ค่ะ
บัดนี้
แถมสายสิญจน์ของปูสี่ศูนย์น้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อั่น ยายน้อยอั่นยายน้อยบูชานำ อั่น เขาเจ้าพระอยู่สกลเพิ่นเอาให้
ครับ
โอ้ ค่ะ
อั่น ท้าวเวสสุวรรณเพิ่น
ท้าวเวสสุวรรณนี่บ่ค่ะ
ครับ
เออ ท้าวเวสสุวรรณ แต่ของลูกสาวมันสิเป็นรุ่น อั่น หล่อเป็นอันนั้นนะบ่ได้เป็นจั่งซี้งามงาม
ครับท่านี่งามเนาะยายหน่อยเนาะครับเนาะนี่ครับเพิ่นอ่า
ค่ะ
บัดนี้ อั่น
ครับเหลี่ยมใส่กรอบยังงามครับผม
ลูกสาวมันก็ว่าอีแม่ข้อย
ครับ
ข้อยมียักษ์มาอยู่นำข้อยซุมื้อ เอาห้อยแขนให้มันเนาะลูกสาว
เอา ครับคลิป
ค่ะ
เราหั้นน่ะเนาะ
นี้ ก็ฝากไว้สำนี้
โชคดีทุกคนนะ
ครับยายหน่อย
ค่ะ
ถูกหวยรวยเงินรวยเบอร์ไปนำกันเด้องวดนี้ซื้อตัวที่ยายน้อยบอกนี่ล่ะบ่ผิดหวังดอก
เอาครับคลิป
ค่ะ
ยายน้อยการันตีฟันธงอันนี้มาเจ็ดแน่นอน
นี้
เจ็ดศูนย์สองเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
บ่ต้องไปตีใส่เลขผู้อื่นดอก เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะ
<laughs> เอาคลิปนี้
ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ติดต่อบ่าวเฒ่าได้เด้อค่ะเพิ่นกำลังสั่งจองมาเนาะค่ะแม่นบ่บ่าวเฒ่า
แมนครับก็มีคนสนใจมาหลายเด้อครับ
ค่ะ ถ้ามีคนสนใจติดต่อบ่าวเฒ่าได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ